เราจะมาเอาขยะพวกนี้ไปขายกันนะครับ คือเราแยกคร่าวๆไว้เนี่ยก็คืออันนี้เนี่ยเป็นลังลูกฟูกนะครับผมหรือว่าลังกล่องพัสดุต่างๆนะครับเนี่ยลังลูกฟูกก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนอีกกองนึงเนี่ยก็คือเป็นมัลติกระดาษครับ เป็นพวกกระดาษแข็งหรือว่ากล่องรองเท้านะครับ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาที่เอาไปขายเนี่ยเขาต้องแยกประเภทเนี่ยแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับผมสำหรับการแยกขยะนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมนะก็เดี๋ยว
เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้าตัวขยะ ไปขายนะครับผมเพื่อแลกเป็น point เข้าใน Application ครับซึ่งเจ้าตัวแอปนี้นะครับพอดีว่ามันก่อนเนี่ยไถ feed ใน TikTok หรือว่าสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วผมไปเจอว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาขยะนะครับมาขายเนี่ยในจุดที่ใกล้บ้านคุณได้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าจุดที่เรามาขายเนี่ยมันก็สะดวกสบายนะครับที่เซ็นทรัลเวสต์วิลล์ครับเขาจะร่วมกับ Application ที่ชื่อว่า Recycle Day ครับซึ่งคุณจะต้องสมัคร Application ของ Recycle Day ก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยทำการเก็บรวบรวมขยะนะครับแล้วก็แยกประเภทไว้นะคือต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็น เป้าหมายของเรานะครับคือทีนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าเราอยากจะทำการคัดแยกขยะนะครับเพื่อให้แบบหรือว่าสร้างขยะเนี่ยให้มันได้น้อยที่สุดนะจะได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการรักษาโลกใบนี้เนี่ยให้กรีนขึ้นนะครับผมนะอ่ะทีนี้เนี่ยการที่เราเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่อยู่บ้านแล้วแบบบางทีพวก ขายของเก่ามาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเรียกได้ทันนะครับครั้นจะเอาของที่เราเนี่ยไปขายตามที่จุดที่แบบรับซื้อของเก่าเนี่ยบางทีเนี่ยจุดนั้นมันก็ไกลนะครับแล้วก็ต้องเสียเวลาในการที่แบบมานั่งรอเขาชั่งน้ำหนักมานั่งเขารับของด้วยนะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยคือเท่าที่ผมดูนะก็คือเราสามารถที่จะเอาของเนี่ยไปให้เขาคัดแยกว่าเราจะขายอะไรบ้างนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะบอกเบอร์สมาชิกเขานะครับผมแล้วก็สามารถที่จะไปเดินเล่นในเซ็นทรัลอะไรพวกนี้ได้ก่อนนะครับก็คือพูดง่ายๆเนี่ยมันสะดวกสบายนะครับเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับคือเราไหนๆก็จะมาห้างอยู่แล้วเราก็แค่เอาสิ่งที่เรารวบรวมมา มันแลกเป็นแต้มนะครับผมตรงนี้อ่ะก็เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการนำมาครั้งแรกของผมนะครับก็รวบรวมมาเนี่ยได้พอสมควรนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงนะครับกับไอตัว Recycle Day ตัวนี้ครับ ใน Central Westville นะครับผมตัว Recycle Day เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ชั้น LG นะครับหรือว่าชั้นใต้ดินนั่นเองเดี๋ยวเรา ลงไปดูกันนะครับสืบมาว่าเขาบอก เท่าที่ดูมาเนี่ยเขาบอกอยู่ น่าจะเสาต้นที่ K นะครับ K30 นะเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็หลังจากวนหามาสักพักหนึ่งนะครับคือเท่าที่ตอนแรกฟังมาฟังผิดนะครับเป็น K03 นะครับผมแต่แรกมันนึกว่าเป็น K30 <laughs> ไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดนิดนึงเป็น K03 นะครับอ่ะเดี๋ยวเนี่ยมันก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปลองดูกันนะครับ ก็โอเคครับสำหรับวิธีที่เราจะมา เอาของรีไซเคิลเนี่ยมาแลกเป็น point นะครับที่ Recycle Day เนี่ยต้องบอกว่าผมชอบวิธีนี้มากนะคือ เราแค่เอาของเนี่ยมาโหลดตรงที่ที่เขารับนะครับผมเขาก็จะไป แต่ว่าผมอยากให้เราเนี่ยแยกประเภทมาก่อนนะครับเพื่อให้พี่ๆเขาเนี่ยทำงานง่ายซึ่งเดี๋ยวประเภทที่เขารับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นเอาไว้ด้านขวาแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเป็นพวกกระดาษเนี่ยถ้าเป็นพวกกระดาษที่เป็นกระดาษลูกฟูกนะครับเขาก็จะแยกเอาไว้กระดาษพวกกระดาษรวมเขาก็จะแยกไว้นะครับหรือว่าขวดน้ำพลาสติกนะครับขวดเพชรอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าพวกกระป๋องอลูมิเนียมนะครับผมพวกกระป๋องเครื่องดื่มน้ำอัดลมอะไรพวกนี้เขาก็รับนะครับเมื่อเราโหลดของเสร็จนะครับเขาจะขอเบอร์สมาชิกนะครับหรือว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนเอาไว้นั่นเองแล้วเราก็สามารถที่จะไปเดินเที่ยวเล่นหรือว่าทำกิจกรรมทำ activity อะไรที่เราตั้งใจจะมาทำเนี่ยที่ห้างได้เลยนะครับผมแล้วก็ เขาเมื่อเขาจัดแจงประเภททุกอย่างเสร็จเนี่ยเจ้าตัว point เนี่ยเขาก็จะเข้ามือถือให้เราโดยอัตโนมัตินะครับอย่างครั้งนี้เนี่ยที่ผมเอาไปขายเนี่ยก็จะมีพวกขวดเพชรนะครับผมก็เห็นประมาณกิโลกว่านะ มีพวกลังกระดาษแข็งนะครับลังลูกฟูกนะครับแล้วก็กระดาษรวมนะฮะก็3ประเภทนะครับประมาณนี้ซึ่งต้องบอกว่าขยะแต่ละประเภทเนี่ยจำนวน point จะไม่เท่ากันนะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะช่วยกันรักโลกใบนี้นะครับผมโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ